สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้วเนาะจากกับช่องแอ๋ว ชาแนลเนาะมื้อนี้ก็มีแนวทางมาแบ่งปันให้พี่ให้น้องได้รับชมคือเก่าเนาะค่ะเนาะแนวทางฮานอยมัดรวม3นอย งวดประจำวันที่ 20 เดือน 7 2564 ก่อนที่จะไปรับชมกับฟังคำเตือนจักน้อยเนาะจ้ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง วิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางสำหรับผู้ที่ชื่นชอบตัวเลขหรือสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ก่อนอื่นเราก็มาเบิ่งผลของวันที่ 19เราจะฮานอยมัดรวม 3 นอยเนาะแอดให้ไปเป็นเด่น 4 กับ 8 รูดวิ่ง 4 เนาะจ้ะให้ชุดเด่นชุดกันเนาะมาเบิ่งผลที่ออกเนาะจ้ะผลที่ออกพิเศษเนาะจ้ะพิเศษ 3 ตัว 455 เนาะ455 4กับเขาตัวรูดวิ่งเนาะจ้ะเนาะเขาตัวรูดวิ่งตัวเด่นเนาะจ้ะในเลข3ตัวเนาะ3ตัว55 55กับบ่มีเนาะจ้ะ2ตัวรูดเนาะจ้ะมีแต่45 85เนาะ37 37กับบ่มีเนาะจ้ะเนาะก็หลุดไปเนาะ แต่ว่าเลขกำลังวันมาเนาะจ้ะ3ปกติ133 133กับบ่มีเนาะจ้ะเขาแต่เลขกำลังวันเนาะเขาเลขกำลังวันก็หลุดไปเนาะจ้ะ77 77กับบ่มีเนาะจ้ะมีแต่75เนาะจ้ะ75ก็หลุดไปเนาะ VIP 136 136กับบ่มีเนาะจ้ะเขาแต่เลขกำลังวันเนาะจ้ะ ส่วน 4 นี่ก็จะอยู่ใน3ตัวนี้เนาะจ้ะเนาะก็มี4มี6มี1มี3ตารางวันเนาะ06เนาะจ้ะ06กับบ่มีเนาะจ้ะมีแต่07เนาะ07 40 80เนาะจ้ะเนาะก็หลุดไปเนาะจ้ะพี่น้องจ้าคลิปนี้ก็คือหลุดเนาะจ้ะแต่ว่าเลขกำลังวันก็มาเหมือนเนาะจ้ะทั้ง4ทั้ง6ทั้ง1ทั้ง3เนาะจ้ะ ถ้ามาจับในนี้ก็จะได้ แต่ตัว เป็นตัววิ่งตัวหยังจังซี่เนาะจ้ะเนาะก็หลุดไปเนาะจ้ะพี่น้องจ้าก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้ะ VIP นี่36ถ้ามาจับในนี่ก็จะได้คือกันเนาะจ้ะเนาะ36เนาะ36ก็มีคือกันเนาะจ้ะก็ คลิปนี้ก็หลุดเนาะจ้ะขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้ะแนวทางมีเขามีหลุดเนาะค่ะก็ย้ำไว้เสมอเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวเรามาตามต่อของวันที่20เนาะจ้ะ20ฮานอย วันที่20เนาะ ฮานอยมัดรวม3นอย เมื่อนี้แอดก็จะให้เป็นเด่นที่7เด่น7กับ4นะจ๊ะเนาะรูดวิ่ง4เบิ่งว่าจะมาหรือบ่มาเนาะจ้ะพี่น้องจ้ากะลุ้นไปน้ำกันเนาะจ้ะเนาะ แอดก็จะลงให้แค่มือละคลิปเนาะจ้ะกะเขาก็คือเขารุดก็คือรุดเนาะจ้ะตัวเลขที่ใดมาเฮาก็เกิดจากการคิดคำนวณขึ้นมาเนาะจ้ะก็มีเขาบางรุดบางเนาะก็สิขอโทษขออภัยไว้นาทีนี้เนาะจ้ะเนาะ 47เนาะจ้ะ47ที่คิดคำนวณออกมาได้เนาะจ้ะก็จะ74 47เนาะ ตัวเด่น48 43 40 7 76 70 71 79 47 48 43 40 76 70 71 79ส่วนชุดกันเนาะแอดก็จะให้เป็นชุดกันเบิ้ลเนาะจ้ะเนาะ ชุดกันเบิ้ล 33 44 00 6 6ส่วน เลขในตารางเนาะจ้ะเนาะที่แอดคิดคำนวณออกมาได้ก็จะมี 0 3 7 4 5 6ผู้ใดบ่มักบ่ชอบที่แอดจับคู่ให้ในนี่ก็มาเบิ่งในตารางวันเนาะจ้ะมาจับในตารางวันได้เลยเนาะจ้ะเนาะ ส่วนตัวที่แอดมักเนาะจ้ะก็จะให้เป็น33 70 43 47ให้จักหาคู่เนาะจ้ะเนาะ71สองตัวก็ให้ไปกลับทุกครั้งเนาะค่ะเนาะไปกลับทุกครั้งทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับเนาะจ้ะมีตัวมักตัวชอบจดไว้แคปไว้เนาะจ้ะพี่น้องจ้าบ่มักกะเลื่อนผ่านเนาะค่ะกะบ่ว่ากันเนาะแนวทางมีเขามีหลุดเนาะจ้ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง แอดก็ขอขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจเนาะค่ะที่เขามาซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะจะเป็นกำลังใจให้กันตลอดบ่ว่า FC ใหม่ FC เก่าเนาะค่ะเนาะ ขอบพระคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะก่อนสิออกไปก็ซอยกดไลค์เนาะจ้ะกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ในเด้อจ้าขอให้พี่น้องมีโชคลำๆรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันสุขุสุขคนเนาะจ้าไว้พอกันคลิปหน้าแนวทางหน้าสวัสดีจ้า